ทุกท่านด้วยนะครับโอเคก็ ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ โอเคทุกท่านเลยนะฮะก็กลับขอต้อนรับสู่เกม Minecraft Pocket Edition นะครับ กับผมอีกแล้วนะครับนายเอ้ยคุณบีมดีครับโอเคครับกับผมอีกแล้วคุณบีมนะ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวเครื่อง สังหารโหดนะครับโอ้แค่ฟังจากชื่อนี่ น้ำลายนี่ไหลเลยนะครับ โอเคก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับโอเคก็ไม่มีอะไรมากจริงๆเดี๋ยวผมขอ ไม่ได้ปิดแน่นอนนะปิดไปก่อน เกลียดซอมบี้นะซอมบี้แม่งชอบเกาะกวน โอเคนะก็โอเค เอามาสามบล็อก เดี๋ยวผมแต่งอันนี้สักครู่หนึ่งนะฮะนี่ อย่างนี้ตรงเนี้ยเนี่ย การปั่นจักรยานไป ก็มี ก็ที่ได้ยินนะก็เป็นนั่นเลย นี่ครับเครื่องจักรสังหารโหดนะครับก็ซึ่งได้มาจาก พี่แจ็คกี้เกมเมอร์นะครับก็มาสอนทำมันแบบนี้แต่พี่แจ็คกี้เกมเมอร์แกสอนใส่น้ำนะครับเฉยๆนะ ระบบน้ำไหลวนขึ้นนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นถามว่ามันคืออะไรก็ นี่ไว้ดันน้ำแกะอะไรประมาณนี้ครับ มา โอเคฮะมารีวิวกันนะฮะไปเรามา เริ่มมีอะไร เอาไก่ นะครับเครื่องนี้ทำงานยังไงอย่างไรพูดง่ายๆหนึ่งครับนี่เลยเราต้องมีน้องสัตว์น้อยๆอย่างเช่นคุณบ้านคุณมีสัตว์เยอะก็นี่เลยเตรียมลงมา ให้มันตกลงมาให้เนี่ยสักมันก็ตกลงมาตุ๊บเฮ้ยยังไงก็ได้รอให้มันตกลงมาก่อนปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปทางรางน้ำ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปทางรางน้ำอย่างนี้นะครับก็เยอะอยู่เหมือนกัน ซึ่งมันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ซึ่งเราก็ทำการถืออาหารรอนะฮะปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บมันก็จะเดินตกไป เห็นไหมล่ะเดี๋ยวมันก็จะเดินตกมันไปเองนะมันเดินมามันก็ตก บางตัวก็ดันกันตกนะฮะปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวบางตัวก็ดันมันกันเดี๋ยวมันก็ดันพวกตัวเองตกกันนะฮะ ขอเบาเสียงหน่อยฮะอาจจะไม่ได้ยินเสียงพูดนะครับ ก็อาจจะมี อะไรสีเขียวๆด้านขวามือนะคะก็ขออภัยด้วยนะผมพอดีผมปรับอย่างนี้จะได้เวลาอัดไม่แหลกแล้วก็ ตอนหลังๆจะคลิปมันจะจางๆไงไม่รู้ก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้หมดเลย มาโดดมาดันเดี๋ยวดูมันดันกันเองครับว่ามันดันกันเองนะครับ แล้วก็รอให้มันตกมาก่อน ถ้ามันดันกันเองนะครับแนะนำว่าอย่า ไก่นี่ก็ถ้ามันก็ประมาทเหมือนกันนั่นแหละ ประมาทได้นะครับไก่นี่ไม่ได้เลยบางครั้งมันก็บินกันเองครับบินตกกันเอง เดี๋ยวมันก็บินออกนอกรั้ว เกียร์ก็รอให้มันเยอะหน่อยนะฮะเวลาเราจะได้สมมุติง่ายๆนะครับ เราจะได้สมมติง่ายๆนะครับโอเคก็ขอเยอะๆหน่อยละกันโอเคจะได้สมมติง่ายๆจะได้เวลาสมมติอะไรจะได้ง่ายๆมากขึ้นนะ มา นี่ครับหมูมั่งหมูเยอะเยอะ หมูนี่ก็สำคัญนะ นี่ครับ ก็ถือมันมาจึ๊บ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  ง่ายๆครับ ลองเอาไปทำเดี๋ยว part หน้ามาสอนแล้วกันในนี้มารีวิวนะฮะ โอเคพอ lag ละ ถ้าเรามาดูสายน้ำว่าจะ lag นิดนึงไม่ lag นิดอะง่ายมากแม่ง ก็มันเดี๋ยวมันก็จะเลี้ยงแถวกันขึ้นไปนะครับแล้วระบบน้ำเราก็วางอย่างพิถีพิถันมาก นะครับเดี๋ยว part หน้ามาสอนทำเครื่องกันดีกว่าทั้งตัวเครื่องแล้วก็การวางน้ำว่าวางป้ายยังไงอย่างนู้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะมาตกรวมกันตรงนี้นะซึ่งของที่เราใช้สังหารคือทรายครับ นี่ครับทราย ของที่เราใช้สังหารในวันนี้นะครับ นะครับ โอเคก็เริ่มมา น้ำตรงนั้นนะมันก็จะสามารถดันให้หมูตกลงมาได้นะ หมดยังครับ ผมว่าอย่างนี้อะไรไก่ บางตัวก็โง่นะเดินผ่านขึ้นมา นะไก่ครับอย่างไก่ครับ ไก่ครับแกยืนนิ่งครับเดี๋ยวแกก็ตาย ไก่ไม่สามารถจมน้ำได้แน่นอน หมดยังครับโอเค เพื่อเป็นเลิศงามยามดีขณะนี้เวลา 19:27 นาทีโอเคก็ยังไม่หมดหรอกมั้งเนี่ยว่ายน้ำต้องดำต้องแหลมอยู่เลยได้ยินเสียงอะไร เดี๋ยวก็มาละ ระบบน้ำนี่ก็ง่ายมากครับเดี๋ยวรอมันเช้าอีกนิดนึง โอเคมาเริ่ม หมดยัง คงไม่มีมาแล้วนะ โอ้ยมันจะมาเยี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยขอโทษที่พูดคำหยาบคายนะครับ ก็นะฮะเราดูกันนะว่าเราจะได้กี่ stack นะว่ากี่ stack นะครับ ผมนี่ก๊อปคำของพี่เด็กกี้เกมเมอร์มา พูดกันทั้งนั้นเลยทีนะเป็นโรงงานง่ายๆนะ แต่ว่าไอ้โรงนั้นมันคืออะไรเป็นบ้านนั่นเองแต่มันไม่ค่อยได้อยู่นอน อยู่แต่อย่างเงี้ยเนี่ยนอนใกล้ๆเลยเนี่ย นอนอยู่แต่อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันเห็นว่ามันสว่างดีเลย อยากจะนอนก็ มันก็นอนไปได้ ซึ่งขนแกะที่ผมสร้างก็ขนแกะจากนี้ทั้งนั้นเลย แล้วก็ขึ้น เพื่อเป็นเวลาเลิกงามยามดีตามของเราก็ ไม่ใช่ โอเคนะ ซึ่งถ้าเราที่บล็อกที่เราใส่มาเมื่อกี้นี้ถามว่าทำไม ทรายมันไม่หล่นนะครับ พี่ไก่แกหลับดับอนาถไปแล้วครับ พี่ไก่ มาตอนที่อยู่ตรงนั้นอะเนี่ยไอ้ตรงนั้นอะไอ้เมื่อกี้เนี่ยดับอนาถไปแล้ว ดูกันนะครับว่าตัวต่อไปตัวอะไรจะตก ดูไกลๆกันนะโอเคตก แล้วก็ตกไปแล้วด้วย โอ้ยน้องไม่ได้เห็นเลย อุ้ยเห็นเลยตาย ไปแล้วโอเคนะ เอ้ยจะสังหารแล้วนะเว้ยสังหารเลยนะเว้ย สังหารเลยนะครับ1นับ2 3ไป มาดูของที่เราได้ครับ โอ้โห โอ้โห นี่ครับของที่เราได้ เดี๋ยว เก็บกันโอเค โอ้โหเกือบ1 stack อะ ก็ได้หนังมา1 stack เนื้อไก่อีก1 stack ไข่อีก1ก้อน เนื้อหมูอีก1 stack โอเคแล้วก็ขนไก่อีก1 stack นะครับ ง่ายๆมาก ทีนี้เอาไปทำกันดูนะฮะเดี๋ยว part หน้ามาสอนทำเครื่องกันนะครับ แล้วก็โอ้โหนี่ก็เป็น ของที่ผมได้รวบรวมกันมานะครับเก็บของกัน พอผมก็รอจนกว่า บางครั้งผมก็น่าเบื่อนะคะเบื่อที่จะรอก็รอให้มันตกอะ ตกกับดักนะฮะเราเก็บของกัน ไก่โอ้โหเนื้อนี่ได้เยอะเป็นคุ้มมากครับ ผมคิดไว้ว่าผมจะ ใส่ให้มันเยอะๆนะฮะเอาให้เต็มหีบเลย โอเค เพราะวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็มารีวิวกันให้ดูเฉยๆนะเฉยๆเลย หมดแล้วโอเค เอามารีวิวให้ดูเฉยๆเป็นอย่างนี้แล้ว โอ้ย โอเคก็ ผมก็ ชอบทำอย่างเงี้ยแบบเป็นไรไม่รู้ครับมันเสลดติดคอทำประจำช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีนะฮะ ก็ขอแค่ ให้ทุกคนนะกด subscribe และก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคนะก็สำหรับใครที่ชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe นะครับก็นี่เลยก็ถ้ากดไลค์ผมขอ sub นะฮะขอ sub แค่ 20อ่ะผมขอแค่20 sub เท่านั้นนะครับก็ถึง20ทับเอ้ย20 sub นี่ อาจจะสอนทำแล้วก็รีวิวนะจะสอนทำแล้วก็รีวิวแหละขอแค่20 sub เท่านั้น20 sub พอถึง20 sub เราก็จะมาฉลองการสร้าง อะไรก็ได้ที่อยู่ในเฟซ Pocket Edition Minecraft Pocket Edition Thailand เป็นกลุ่มนะ กลุ่ม Minecraft Pocket Minecraft PE Thailand นะครับ ก็มีอะไรก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ก็เฟซส่วนตัวก็ ไปหากันเลยนะฮะ หาใน ผมไม่รู้ ไปหาชื่อนะบอบีมบอจุดบีมโคมัสุ นะเขามีอะไรอยากให้ผมถามอะไรก็แชทมาได้นะครับ โอเคนะฮะบอบีมโคมัสุนี่ไม่รู้โคมัสุไม่ต้องสงสัยว่ามาจากไหนก็ ตั้งไว้งั้นแหละโอเคฮะ ครับวันนี้ไม่มีอะไรมากก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ